เดี๋ยวลุงพลถวายนะ แคปซูลครับคอลลาเจนบำรุง สายตานะครับ
นี่ก็เป็น ทีมงาน อ่า
พี่
ทีแซดครับที่ผมไปโฆษณาเมื่อกี้ครับ เป็น ผลิตภัณฑ์
ลูทีนแซด
สายตาครับแบบนี้
รูทีนแซด
ครับเป็น LUTEIN Z ราคาปกติก็ กล่องละ ราคากล่องก็ราคากล่องละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทอาจารย์ต่อกล่องแบบนี้ถ้าเกิดว่า ใคร สั่งซื้อตาม บอกว่า เอฟซีลุงพลป้าแตนจะได้เก้าร้อยเก้าสิบนะครับต่อกล่อง อันนี้ทางบริษัทเขา มอบให้พระอาจารย์ครับ
ค่ะ บำรุงสายตานะคะ
สองกล่องเลยครับ แล้วเมื่อวานก็ได้ช่วยทำอะไรนะเมื่อวาน
สร้างเสียง
ครับครับโอเคครับ
แต่แต่อันนี้เราช่วยมาแล้ว
กินมือละสองแคปซูลอาจารย์ บำรุงสายตาครับ